สวัสดีครับ อยู่กับช่องต้าว พงv2ครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถนะครับ เป็นเจ้าเวฟ110นะ
โดนพัดลมป้าเชน
นี่นะ สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเอาดูจากชุดบนนะ ก็แบบว่า เนี่ย คันนี้นะครับ มันเป็นตัวรองของ 2021 2020 2021เนี่ยแหละ นี่ คือนี้มันใช้วัดความเร็วจากอันนี้ครับ ใส่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ใส่ไม้วัดความเร็วป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ค่อยรู้ไง นี่นะครับ นี่ คือเดิมทั้งคันนะครับ อยากรู้นะครับว่าสเตอร์เดิมของรถสเตอร์เดิมนี่มันสเตอร์เท่าไหร่นะครับ อยากจะรู้นะ นี่
มันมีสเตอร์ตีนด้วยนะครับ บอกเขามีตีนด้วย มีสเตอร์ตีนด้วย
นี่นะครับ ก็แบบจะประมาณนี้ ก็คือเปิดคลิปใหม่ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงนี้นะครับ อันนี้นี่สตาร์ทมือนะครับ ถ้าสตาร์ทมือติดแล้วเราจะให้ช่างเขาถอด อันนี้สตาร์ทติด คันสตาร์ทตีนออกนะครับ แล้วก็มีสตาร์ทมืออะสตาร์ทไม่ติดก็คือเข็นอย่างเดียว
เข็นทำไมอะพี่พงษ์
นี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปอะไรก็อย่าลืม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ แล้ววันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook ครับ ต้าว พงนะครับ ไปละ บ๊ายบาย